นะคะ ทุกคนมากันแล้วมาคุยกันดีกว่า วันนี้เป็นวันที่ หลังจากวันพระเข้าพรรษามาพักใหญ่นะคะ ทำให้เราได้ใส่บาตรจากวันเข้าพรรษามาเป็นวันพระอีกวันพระหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันมั่งนะ ช่วงฤดูนี้นะ ฝนมานะคะ ทุกคนต้อง เอ่อ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นอาหารก็ไม่ค่อยได้กินนะคะ ไม่ใช่แบบคัดจมูกนะ แต่ว่าไม่ ไม่ค่อยได้รับกลิ่นของอาหารหรือว่ารสชาติของ อ่า สิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเรานะคะ สัมผัสทาง อ่า รสชาติแล้วก็กลิ่นนะคะ ถ้าเราสองอย่างนี้มาก่อนรู้สึกว่าจืดชืดนะคะ แล้วก็สังเกตตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะมีน้ำมูกไหลบ้าง บางคนก็ไม่มีนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างไวเลยนะคะ ช่วงนี้ระยะนี้เนาะ ทำสุขภาพของเราให้ เอ่อ รอดพ้นจากการเจ็บปวดป่วยไข้นะคะ วันนี้มีลูกค้าอยู่ด้วยกับเราประปรายนะคะ เดี๋ยวอีก เอ่อ ไม่กี่วันก็จะมีคนอยู่ด้านหลังนะคะ ที่ขึ้นบอร์ดไว้เนาะ เตรียมมากันแล้ว เพราะว่าเดือนสิงหาคมประเทศบางประเทศก็ปิด เขาเรียกว่า holiday นะคะ มา เอ่อ holiday กันทั้งประเทศก็ตรงไหนที่เป็นที่พักราคาถูกนะคะ เขาก็จะมาอยู่ที่ตรงนั้นนานๆนะคะ ปีนี้เกาะพะงันติดอันดับหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่ที่ควรจะมาทำงาน แล้วก็มาพักนะคะ เราก็เตรียมตัวเตรียมที่พักพร้อม เอ่อ อินเทอร์เน็ตสัญญาณแรงๆไว้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามาพักอยู่กับเราเวลาเขาทำงานอยู่ในบ้านใช้คอมพิวเตอร์ ก็จะมีสัญญาณที่ไม่ตกหล่นไม่บกพร่องนะคะ ทำความเข้าใจกับตัวเราเอง ปรับ เอ่อ ให้ตัวเราเองนี้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับไลฟ์สไตล์ในรูปแบบของ อ่า หลังจากที่เป็นมีโควิดมานะคะ เราก็ยังใช้แมสเหมือนเดิมนะคะ แมสของเราก็ยังมีอยู่ใกล้มือนะคะ ใช้แมสที่เป็นรุ่นที่ว่ากันได้ทุกอย่างนะคะ รุ่นแบบนี้นะ อาจจะเป็นสีอย่างนี้สักหน่อยนึง แต่เราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อเรานะคะ แล้วก็ดีตรงที่ว่าถ้าหลังจากเราที่เริ่มมีใช้แมสมาเรื่อยๆ สามปีมันชินแล้วเนาะ จากที่เราไปไหนมาไหน เราจะว่าจะไม่ใส่อย่างเขา แต่ก็จำเป็นต้องใส่นะคะ เพราะว่าเราแว้นมอเตอร์ไซค์เนาะ แว้นมอเตอร์ไซค์ออกบ้าน พอเราปิด ปากปิดหน้า มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ทำให้ฝุ่นไม่เข้าหนึ่ง แล้วก็ทำให้หน้าเราไม่ดำนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่เข้ามาย้อนหลังชมให้กันนะคะ แล้วระยะช่วงจังหวะของการใช้ชีวิตในเกาะพะงันตอนนี้เนาะ ก็เป็นโอกาสของช่วงวันหยุดยาวๆนะคะ ช่วงวันหยุดยาวๆ หลายๆคนก็ออกไปจากเกาะพะงันเพื่อไปเที่ยวบนฝั่งนะคะ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับราชการหรือกับการหยุดงานแบบระยะยาวนะคะ แต่อย่างเราอายุเราด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะออกไปข้างนอกเกาะอีกแล้วเนาะ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้อง งานเป็นงานตายคงไม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านมันชินซะแล้วที่จะอยู่กับสภาพแบบนี้นะคะ พอเราชินมันก็ทำให้เราไม่อยากเข้าไปรวมกลุ่มกับผู้คนในเมืองเนาะ หรือว่าเราก็ไม่ไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่กับญาติพี่น้องอีกแล้วนะคะ ที่เราสร้างอาณาจักรไว้ว่าเราควรจะอยู่ใกล้กัน เราก็ใช้วิธีการคุยกันทางนี้นะคะ เพราะเราคุยกันทางด้านที่มันเป็นโอกาสที่เราได้มาอยู่ที่เกาะพะงันอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราได้เห็น แล้วก็ได้เจอหน้ากันในช่วงที่เราใช้เฟซคอลนะคะ หรือว่าเราใช้กล้องส่องแล้วโทรหากัน ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น inbox เอ่อ ใน Instagram Instagram อะไรพวกนี้เราก็สนทนากันได้โดยการที่มองเห็น